เรื่องเลยพี่ขออนุญาตโรยแป๊บนึง โรยไม่เสร็จ โรยให้มันดูแบบเขียวๆหน่อย อืมอันนี้ไป เออมะนาวมะนาว ใครมาก่อนพี่สองคนเนี้ย พี่ของพี่นะพี่นะ ของพี่เก้าสิบบาทสามขีดเกือบครึ่งเอาสามขีดพอ ของพี่ร้อยห้าสิบครึ่งโล ต่อไปเก้าสิบพี่เอาแจ่วอย่างเดียวหรือน้ำจิ้มสองอย่าง ได้ค่ะ จิ้มสองอย่างเก้าสิบ
ประกาศค่ะเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อค้าแม่ค้านะคะ เรื่องของจุดล้างภาชนะและจุดเทน้ำทิ้งนะคะก็ขอเรียนย้ำเตือนมานะคะ จุดล้างภาชนะและจุดทิ้งน้ำนะคะอยู่ด้านหลังห้องน้ำหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทางตลาดมีจุดให้บริการนะคะ
ลวกจิ้มนะคะพี่
สำหรับ ล้างภาชนะ
เก้าสิบจ้าสามขีด
นะคะมีเครื่องบริการหยอดเหรียญ ให้บริการน้ำนะคะเครื่องบริการหยอดเหรียญนะคะเพื่อให้บริการน้ำสำหรับล้างภาชนะนะคะมีอ่างสำหรับเท น้ำทิ้งนะคะ ดังนั้นนะคะ ห้ามทิ้ง น้ำทิ้งเศษอาหารนะคะทิ้งน้ำแข็งหรือขยะใดๆลงบนท่อระบายน้ำใต้ต้นไม้ ใน
สี่ร้อยสิบบาท
ขายสินค้านะคะในล็อกขายสินค้าของท่านนะคะทางตลาดก็ได้ทำการประกาศทุกวันนะคะชี้แจงทุกวันว่าจุดทิ้งขยะอยู่บริเวณ
ขอบคุณนะคะ
โซนคลองถมนะคะเป็นห้องทิ้งขยะอยู่บริเวณโซนคลองถม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่หน้าร้าน Thepork เครื่องในหมูลวกจิ้มนะครับ
ทางตลาดงด
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ได้รับความสนใจจาก เอฟ ซี นะครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปไป
สินค้าใดๆที่มีเปลือกไม้ไผ่นะคะเป็นวัสดุอุปกรณ์
วันนี้พร้อมใจกันใส่เสื้อแดงมาเลยเนาะ
วันอาทิตย์สีแดง
ที่บ้านของท่านเองนะคะต้องขออภัยในความไม่สะดวก
ไม่มีนัยยะใดๆนะครับ
ล้างภาชนะ
ใส่ตามสีวันเฉยๆเนาะ
จุดเทน้ำทิ้งอยู่ด้านหลังห้องน้ำหนึ่งนะคะห้องน้ำหนึ่งก็อยู่ติดกับบริเวณที่ตั้งของตู้กดเงินนะคะตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ นะคะได้มีพ่อค้าเทน้ำแข็งใส่ใต้ต้นไม้
นี่นะครับ หลังจากที่เราเลือกเอาชิ้นส่วนที่ชอบแล้ว ทางร้านก็จะมา สับ เป็นชิ้นพอคำให้หลังจากนั้นก็นำไปลวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตลาดนะคะทางตลาดก็ได้
เก้าสิบ
พักการขายไปนะคะดังนั้นก็
โดยเรื่องความสะอาดเนี่ย
ประชาสัมพันธ์มายังพ่อค้าแม่ค้า
ให้เต็มร้อยเลยนะครับ
อีกครั้งนะคะ เรื่องของการเคลียร์ขยะนะคะก็ขอให้นำขยะของท่านใส่ถุง
ขอบคุณนะคะ
สำหรับจุดน้ำทิ้งนะคะต่อไปน้ำก็จะมีตะกร้ารองเศษอาหารนะคะเทน้ำใส่เศษใส่ตะกร้าเศษอาหารเทใส่ตะกร้านะคะ เทแล้วก็ช่วยนำเศษอาหารของท่านใส่ถุงด้วยนะคะอย่าทิ้งไว้ ให้เป็น
ไส้ตันนะพี่ไส้ตัน
ทีหลังนะคะ นะคะน้ำจากถังน้ำแข็งของท่าน นะคะน้ำจากการแช่ ผลไม้แช่ผักแช่อะไรน้ำนะคะก็ขอให้ใส่ถาดรองใส่ถังรองนะคะนำไปทิ้งที่จุดทิ้งน้ำ
แวะดูก่อนได้จ้า
หนึ่งนะคะทางตลาดก็ขอขอบคุณในความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊หัวใจไปไหนเนี่ย
หัวใจเหรอคะ พี่แกชอบกินหัวใจ
ตามหาหัวใจหน่อย
<laughs> พี่แกชอบกินหัวใจ
หายเปล่า
ใช่
เล่นภาพอยู่แล้ว
ของตัวเองไม่มีเลยเหรอพี่
ร้านนี้ก็ หันหลังให้กับตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะครับพิกัดหาไม่ยากเลย เพราะว่าตลาดนินจาอมตะจะมีโซนตู้ เอ ที เอ็ม อยู่โซนเดียวนะครับ
กดตังค์แล้วก็มาซื้อหมูได้เลยค่ะ
ใช่
ของพี่ ร้อยสิบบาทเอาร้อยเดียว ลูกค้าประจำ วันนี้เอาลวกจิ้มหรือต้มแซ่บดีพี่
เอาต้มแซ่บ
หรือว่าเอาสิบบาทพอโปรโมชั่น
ไม่ต้องเล็กนะไม่ต้องหั่นเล็กนะ
<laughs>
อันใหญ่
อันนี้ก็มีไส้ตันมีหัวใจเนาะแล้วก็มีเนื้อ
เนื้อแดง
คือทางร้านจะต้มมาแบบยังไม่สุกมากนะครับ เพื่อจะนำมาลวกอีกทีเนาะ ซึ่งหลังจากที่ เอฟ ซี ได้ชมคลิปไปแล้วชอบมาก
ขอบคุณค่ะ อ่ะเอาใส่นี่ได้ น้ำน้อยของพี่
เมื่อวานจะแวะเข้ามาแล้ว
คนเยอะใช่ไหม
กินไม่ไหวแล้วเมื่อวาน เมื่อวานไปกินไอ้หอมเนยมา สามวันติดแล้วเนี่ย มาเนี่ย โอ้ยเมื่อคืนกว่าจะกลับสามทุ่มนะ สามทุ่มกว่า
อยากไปกินมากแล้วว่า ติดร้านแล้วน่ะ
อร่อยนะ
ตอนนี้ทำเป็นต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
นี่นะครับ
มีลวกจิ้มมีต้มแซ่บ ต้มแซ่บก็ทำให้ใหม่ๆเลยค่ะทีละถุง
ครับ ใหม่สดถุงต่อถุงกันเลยเนาะ จะไม่มีทำค้างไว้แล้วก็ จะไม่มีของค้างนะครับที่นี่
ขอบคุณนะคะพี่ วันนี้กระเพาะแบบมีแต่คนเหมาอย่างเดียวกระเพาะเอากระเพาะอย่างเดียวไปเลย
อืม
ตอนตั้งร้านอ่ะกระเพาะก็เลยเหลือน้อยหน่อย นี่สวยๆเลยพี่
มาซื้อบ่อยไหมครับพี่
ลูกค้าประจำเลยค่ะพี่
ลูกค้าประจำ วันนี้ทั้งลูกค้าทั้งพ่อค้าแม่ค้านัดพร้อมใจกันใส่เสื้อแดงมาเลยนะครับ เพราะวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะ
ใช่ วันอาทิตย์สีแดง สีแดงมันสีสดใสด้วยแหละพี่
ครับ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะ
ใช่
วันนี้ก็เลือกไปเลือกมาก็ประมาณพันสองแล้วนะครับตอนนี้
ของพี่ครึ่งโลครึ่งโลร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนี่ พวกเครื่องในเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนที่ทำยากนะครับถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะคาวเนาะ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือมาที่ร้านได้เลยครับ เขาร้านจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กำตังมาจ่ายตัง นำกลับไป
ไม่ต้องเสียเวลาด้วยค่ะพี่
ใช่ ทานที่บ้านสบายๆเลยนะครับ
แม่ค้าตั้งใจทำให้ลูกค้า รับประทานแต่ของดีๆเลยค่ะพี่
นี่นะครับคือ เคล็ดไม่ลับเลย การที่จะขายดิบขายดีได้ ความสะอาด ความใส่ใจต่อผู้บริโภคเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ
พี่เอาเจียวอย่างเดียวใช่ไหมคะเหมือนเดิม
ผมผมหั่นแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ได้ค่ะ ของพี่ห้าสิบบาทจ้า ของพี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวชุดใหญ่ปะน่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ ของพี่ห้าสิบใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง ของพี่ห้าสิบเอาซีฟู้ด ของพี่ร้อยห้าบาทร้อยเดียวค่ะ ซีฟู้ดจะเปรี้ยวเผ็ดถ้าแจ่วก็กลางๆ
ของผมผสมไปเลย ของผมราดน้ำจิ้มไปเลยเจ๊
ได้ ไม่ต้อง จริงๆมีถ้วยให้นะพี่ไม่ใส่ถ้วย พี่แกใส่ถุง
เนี่ยของผมเลยเดี๋ยวใส่ถ้วย
ได้ค่ะ กินง่ายๆนะพี่นะ
ประกาศค่ะลูกค้าท่านใดนะคะทำเงินหล่นหายบริเวณร้านส้มตำในโดมนะคะสามารถติดต่อรับได้ที่สำนักงานค่ะประกาศค่ะลูกค้าท่านใดนะคะทำเงินหล่นหายนะคะบริเวณหน้าร้านส้มตำในโดมนะคะติดต่อรับได้ที่สำนักงานค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ให้ลูกค้าเลยเหรอ โทษทีนะพี่ลืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ประกาศค่ะลูกค้าท่านใดนะคะลืมกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่รถนะคะติดต่อรับได้ที่สำนักงานค่ะประกาศค่ะลูกค้าท่านใดนะคะลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้ที่รถนะคะสามารถติดต่อรับได้ที่สำนักงานค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ เลือกได้นะคะพี่แวะดูก่อนได้ค่ะ เชิญค่ะแบ่งได้นะอันใหญ่แบ่งได้
โอเคนะครับ ฝากกันไว้นะครับ อีกหนึ่งร้าน คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ